สวัสดี ก่อนอื่น ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันกำลังรีบๆ เลยรอนายมาไม่ได้ ขอบคุณมากเลยนะที่รับงานนี้ไว้ มีคนมากมายปฏิเสธงานนี้ เพราะเขาเชื่อว่าที่นี่มีผีสิง <laughs> พวกเขาคงบ้าไปแล้วเนาะ ปู่ฉันยังอยู่ได้เลย อาจเป็นเพราะท่านเป็นคนหลับลึกมั้ง เลยไม่ค่อยตื่นมาเจออะไรตอนดึกสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ดีใจนะ ที่นายมาอยู่ที่นี่ เผื่อว่านายจะช่วยพาท่านไปอาบน้ำหรือทำอย่างอื่นก็ได้ เออ แล้วถ้ามีเสียงอะไรในบ้านอย่าไปสนใจนะ มันเป็นวันแรกที่นายมาทำงานด้วยสิ และฉันก็เสียเวลาไปกับการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า เพราะบ้านจะไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว สายไฟในบ้านมันเก่าไปหมดแล้ว คงต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยแหละ แต่ก็โชคดีนะที่อุปกรณ์ชิ้นนี้ ฉันเป็นคนคิดมันขึ้นมาเองแหละ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน แล้วตอนนี้มันก็เหมาะเหม็งมากที่จะทดสอบสักที ฉันเชื่อเลยว่ามันต้องใช้งานได้แน่ๆ ของที่ฉันคิดนี้ใกล้จะสมบูรณ์วางจำหน่ายแล้วล่ะ เอาเป็นว่าฉันติดตั้งเครื่องนี้ไว้ทั้งหมด 4 ตัวรอบๆบ้าน และชั้นอื่นอีก 2 หวังว่าจะพอนะ เครื่องนี้มันจะชาร์จไฟเป็นเวลา 12 ชั่วโมง ซึ่งฉันเพิ่งชาร์จไปเอง เพราะงั้นไม่ต้องกังวล แต่ดูดีๆด้วยล่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ มันเป็นแค่เครื่องต้นแบบนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เราไม่ได้เจอหน้ากันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย คือไม่ได้เล่นเกมเปิดกล้องเลยนะคะ แล้วในวันนี้เนี่ยแป้งจะพาเพื่อนๆนะคะมาเล่นเกมผีกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าโซฟีนะคะ นั่นก็คือผ้าอนามัยแบบกระชับ <laughs> ไม่ใช่นะคะ มันคือ Sophie's Curse นะคะ นั่นก็คือคำสาปแช่งของโซฟีนั่นเอง ไม่รู้เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ต้องไปดูกันเลย ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ ของอีนางเด็กคนหนึ่งที่มันคิดค้นเครื่องปั่นไฟขึ้นมา โอเค เครื่องปั่นไฟข้างล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เอ้ย 3 ตัว ข้างบนมี 2 ตัวนะคะ โอเค ออกก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ ปึ๊บ วิธีการใช้ของมันเนี่ยก็ง่ายมากๆ นี่นะคะ เราจะไปปั่นไฟแบบนี้ดูมันคิดค้นเครื่องนี้มาได้ยังไงเนี่ย จิตใจมันทำด้วยอะไร โอเค ก็จะมีอันนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ห้องใต้บันไดนะคะ คือตัว B แล้วก็ขึ้นไปข้างบน โอ้โห ข้างบนมีห้องน้ำนะคะ อันนี้คือตัว C นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ อ๋อ เป็นห้องนอนนะคะ คือตัว D เกมนี้เนี่ยจะผสมผสานระหว่าง โบกี้แมนนะคะ กับ Five Nights at Freddy คือแป้งไม่เข้าใจอะว่าทำไมต้องแบบให้มาปั่นไฟอะไรแบบนี้ โอเค โอเค ตอนนี้ตัว B นะคะกำลังใกล้จะหมดแล้ว ไฟใกล้จะหมดแล้ว นั่นคือตรงนี้นี่เอง ปั่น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  โอเค ตัว C ตัว C ตัว C ในห้องน้ำตอนนี้บรรยากาศอึมครึมมากนะคะ รู้สึกได้กลิ่น กลิ่นนี่ลอยมา กลิ่นของห้องน้ำลอยมาเลย โอ้โหทางเดินตรงนี้ช่างเป็นทางเดินที่แบบ น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ ไปที่ตัว A นะคะ โอเค ปั่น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  โอ้ยตอนนี้ เดี๋ยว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  เสียงไอ้ยังก่อ ข้างบน2อันตอนนี้หวบเร็วมาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คือเราเนี่ยต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดนะคะ คือมันจะมีทั้งหมด3ช่วงเวลาด้วยกัน น่าจะประมาณ ถึง4ทุ่มนะคะ คือรอบหนึ่ง แล้วก็ มีหลังจากนั้นอีกนะคะ ก็จะเป็น3รอบ เดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ มันจะมีห้องควบคุมอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือโน้ตบุ๊กโง่ๆนะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นว่าไฟยังใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ปกติ เดี๋ยว อุ้ยตัวดี ตัวดี ตัวดี คือเราอย่าให้ไฟดับนะ ไฟดับมาผีโผล่ ผีโผล่ เดี๋ยว โอ้ my god โอเค ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหม
Surprise, motherfucker.
โอ้ยพระเจ้า อะไรอะ ไม่สู้ไม่เสียงกันแบบนี้เลยเหรอ แป้งคิดว่าเราอาจจะต้องหนีผีไปด้วยนะคะ แสดงว่าเราต้องอยู่ไม่สุข เราต้องอยู่ไม่สุข ปั่นไว้ก่อนละกัน ปั่นไว้ก่อน ปั่นไว้ก่อน คือมันจะมีประตูตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งประตูตรงนี้เนี่ย ผีมันก็จะโผล่ได้ไง คือเปิดไฟไม่ได้ด้วย ทำไงดี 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 กลัว อยู่ในห้องน้ำได้บอ ในห้องน้ำได้บอ โอ้ my god ปั่นไว้ก่อน ปั่นไว้ก่อน อ๋อลงไปข้างล่างจะเจอไหม ตอนนี้ตัว A นะคะ ตัว A ขอปั่นหน่อย ขอปั่นหน่อย ตัว B กับตัว C กำลังจะหมด กำลังจะหมด เดี๋ยว
ช่วงคลิป Battle
เฮ้ยประตูเปิดเองเหรอ ประตูเปิดเองด้วยอ่ะ
มาทำไม มาทำไม ออกไป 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 เดี๋ยวนะ มีเสียงเหมือนแบบ อะไรบางอย่าง อะไรบางอย่าง ปั่นไว้ก่อน คุณแม่สอนไว้ เสียงอะไร โอเค เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างตอนนี้ก็ ตัว B ก่อนเลย ตัว B ก่อนเลย ตัว A เดี๋ยว C จะหมดก่อน ในห้องน้ำ ในห้องน้ำ ในห้องน้ำจะหมดก่อนใครเพื่อนเลย อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยว โอ้ยอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา โอเค เดี๋ยว ประตูนี่ทำท่าจะเปิด หูย คือมันน่ากลัวมาก คือแป้งไม่รู้ว่าจะจับจุดยังไง คือเกมนี้ก็เพิ่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปรอที่ห้องน้ำก่อนดีกว่า มีอะไรจะได้มุดชักโครกเลย โอ้ เป็นเกมที่ทรมานทรมานจิตใจ โอเค ครั้งนี้ขอให้มันเป็น ครั้งสุดท้ายที่จะผ่านไปถึงตี 2ให้ได้ วิได้ยินเสียงเด็กร้อง ทำใจลำบากเหมือนกันนะฮะในการเล่นเกมผีโดยการแบบเปิดกล้องด้วย คือ จะหลับตาเดี๋ยวคนก็หาว่าเราแบบ อ่อนไง เราป๊อตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ โอ้ยเสียง โอ้ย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 โอ้ละเนาะ ดวงเดือนเอ่ย โอ้ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย อุ้ยมันมีเสียงเด็กร้องจริงๆนะ หนูกลับไปหาแม่เถอะลูก โอ้ยเสียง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  เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉันได้ยินเสียง มีกล้อง error อยู่ที่ตัว B error กล้อง error ค่ะ เราต้องกลับไปแก้สัญญาณนะคะ ที่โต๊ะคอม เดี๋ยวไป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  เปิดขึ้นมา โอ้โห error ต้องทำให้มันเป็นสีเขียวนะฮะในการแก้นี่ก็แก้ลำบากเหลือเกิน โอเค อันนี้นิดนึงกด70อุ้ยเดี๋ยวเสียง นั่นเสียงอะไร นั่นเสียงอะไร โอเค แก้เรียบร้อย ว้าย A B กำลังจะไฟหมดแล้ว A A ไปตัว B ทำไม นี่จะเป็นรอบสุดท้ายที่แป้งจะเล่นเกมนี้ ขอประทานพรให้กับข้าพเจ้าด้วย ตัวนี้ตัว A เมื่อกี้นะ ตัว มันก็พูดอยู่ว่าตัว A ตัว A ทำไมเป็นตัว B วะ โอเค เราจับเครื่องให้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตเราก่อน error อีกแล้ว error อีกแล้ว โอ้ยพระเจ้าจอร์จมันไม่ยอดเลยนะ โอเค error ซ่อมแป๊บ โอเค เคลียร์เรียบร้อย อย่าทำอะไรฉัน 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 โอ้ยตัวเกรงอ่ะ ตอนนี้ตัวเกรงอ่ะ ปั่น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  ตัว C เหลือแค่ อุ้ยอย่าร้อง อย่าร้อง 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 หันไปเจ้า อุ้ยกลัว ถ้าตายครั้งนี้ไม่เล่นแล้วนะ พูดเลย หนูลงไปข้างล่างแล้วแสดงว่าข้างบนหนูจะไม่อยู่แล้วใช่ไหมลูก โอเค จะขึ้นมาปั่นไฟเหรอ แล้วไอ้คุณลุงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้คุณพ่อของไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยแป้งรู้ว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่นี่น่าจะลุ้นนะคะ พอสมควร ตัวแป้งเองก็ หัวใจเต้นแรงเหมือนกัน เหมือนเป็นเกมที่เราต้องเดินตลอดเวลา เสียงอะไร ไม่เล่นแล้ว พอ หยุด stop ไอเด็กผี โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งก็ดูนะ แป้งมือสั่นมาก แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยและอยากเล่นเกมนี้นะคะเกมนี้เนี่ยก็อยู่ใน Steam นะคะน่าจะประมาณ200 หรือ100กว่าบาทมั้งประมาณนี้นะคะก็ใครอยากสัมผัสเกมผีเชิญเลยนะคะส่วนแป้งก็ part นี้เป็น part เดียวและเป็น part สุดท้ายที่มันจะเล่นมันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยนะบ๊ายบาย Exit